ล่าสุดครับคุณผู้ฟังถือเป็นข่าวดีมากๆสำหรับการที่สหรัฐทุ่มงบอุ้มทัพไทยกว่า สามพัน ล้าน เรียกว่าสหรัฐอเมริกาที่อยู่ดีๆ ก็เปย์หนักให้กองทัพไทยเราแบบจัดเต็ม ถึงแม้ช่วงนี้ทรัมป์แกจะดูแปลกๆ แต่ตัวประเทศอย่างสหรัฐเองก็ยังน่าคบหาครับ และอีกข่าวดีก็คือ คือคำสั่งเด็ดขาดจากกระทรวงกลาโหมที่ประกาศปิดตายขึงพืดชายแดนยาวต่อเนื่องทำรั้วถาวรบอกเลยว่างานนี้จะเป็นการปิดเกมกัมพูชาแบบเต็มรูปแบบเลยทีเดียว หากไทยเราปิดตายชายแดนยาวๆ
เยี่ยมเลยค่ะ ปิดด่านทำรั้วถาวร เลิกคบเขมร
ถูกต้องครับ ขอเริ่มที่เรื่องสหรัฐทุ่มงบก่อนเลย คือข้อมูลล่าสุดเมื่อวันที่ เก้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มีรายงานว่าทางสหรัฐอเมริกาได้ประกาศมอบงบประมาณช่วยเหลือทางทหารให้กองทัพบกไทยเราแบบให้เปล่าเลยครับ มูลค่าสูงถึง หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือตีเป็นเงินไทยกลมๆก็ประมาณ สามพันสองร้อย ล้านบาท
โอ้โห สามพันสองร้อย ล้านบาท ให้กันฟรีๆเลยเหรอคะ ปกติเห็นแต่จะขายของอย่างเดียว รอบนี้มาแปลกเลยนะคะ
นั่นนะสิครับ แต่ของฟรีไม่มีในโลกหรอกครับ มันมีนัยยะแฝงอยู่ เพราะเงินก้อนนี้เขาระบุวัตถุประสงค์ชัดเจนมากครับ ว่าให้มาทำอะไรบ้าง หลักๆ คือเอามาเสริมความแกร่งให้กองทัพเราในสี่น่าน อย่างแรกเลยคือเอามาคุมเข้มชายแดน เพิ่มศักยภาพการลาดตระเวนในพื้นที่รอยต่อ ซึ่งเรารู้กันดีว่าตอนนี้มันตึงเครียดแค่ไหน อย่างที่สองคือเอามาปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์และพวกสแกมเมอร์ข้ามชาติ
อ่า แล้วอีกสองด้านล่ะคะ
อ่าด้านที่สามคือเอามาซ่อมบำรุงและอัปเกรดรถเกราะสไตรเกอร์ลูกรักของกองทัพบกเราครับ ให้มันพร้อมรบตลอดเวลา และด้านสุดท้ายเนี่ยคือเรื่องการฝึกอบรมถ่ายทอดเทคโนโลยีแบบจัดหนัก ซึ่งทางผบทบท่านก็ออกมาบอกว่า ถึงเราจะรักสงบ แต่เราก็ต้องพร้อมรบเพื่อปกป้องบ้านเกิดเมืองนอน ส่วนทางสหรัฐเขาก็ชมเลยว่าไทยเราเป็นเด็กดี รักษาสัญญา และเป็นเสาหลักในภูมิภาคนี้ครับ
เขาชมมาแบบนี้ก็เยี่ยมเลยค่ะ
ใช่เลยครับ ส่วนอีกเรื่องคือท่านรัฐมนตรีกลาโหมออกมาประกาศเมื่อวานเหมือนกัน ข่าวนี้ดุเดือดมาก เพราะเมื่อวันที่ เก้า มกราคมที่กองบัญชาการกองทัพเรือ ท่านพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ออกมาแถลงหลังประชุมสภากลาโหมเสร็จโดยสั่งการว่าตรึงกำลังชายแดนต่ออีกหนึ่งปีครับ โอ้โห คือท่านบอกว่าสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาตอนนี้แม้จะดูเงียบๆ แต่เราประมาทไม่ได้ ท่านขอบคุณกำลังพลทุกนายที่ปกป้องอธิปไตยเราอย่างเข้มแข็งย้ำเลยว่าไทยเรายึดมั่นการหยุดยิง แต่ถ้าใครล้ำเส้นเข้ามาหรือคิดจะลองของเนี่ย เรามีกฎการใช้กำลังเตรียมสวนกลับทันทีเหมือนกัน
อือหือชัดเจนมากค่ะ แล้วมีมาตรการที่เป็นรูปธรรมออกมาบ้างไหมคะ
มีครับ คือท่านวางมาตรการไว้ ห้า ข้อเน้นๆเลย หนึ่ง คือคงกำลังทหารไว้ยาวๆ อย่างน้อย หนึ่ง ปีจนกว่าจะเคลียร์จบ สอง คือสร้างรั้วไฟฟ้าและติดกล้อง ซี ซี ที วี ในจุดเสี่ยง สาม คือสร้างรั้วถาวรปิดช่องทางธรรมชาติที่พวกสีเทาชอบแอบเข้าออก สี่ คือเอาที่ดินชายแดนมาให้ทหารผ่านศึกทำกินซะเลยให้ช่วยเป็นหูเป็นตา และ ห้า คือเปลี่ยนสมรภูมิบางจุดให้เป็นที่เที่ยวครับ พร้อมกับคุมเข้มสินค้ายุทธภัณฑ์ที่พวกสแกมเมอร์ต้องใช้ เช่น สายเคเบิล ซิมการ์ด อุปกรณ์สื่อสารห้ามส่งออกไปให้พวกมันมันหลอกคนได้อีก
ปิดท่อน้ำเลี้ยงกันให้แห้งตายไปเลย
ใช่ครับอ่ะทีนี้เรามาดูกันหน่อยว่าทำไมสหรัฐเนี่ยถึงเปลี่ยนท่าทีจากผู้ขายอาวุธ มาเป็นผู้ให้ทุนเปล่าก้อนโตในรอบนี้ เพราะว่ากองทัพไทยเรากำลังขาดแคลนงบประมาณอย่างหนัก ในการดูแลยุทโธปกรณ์ขั้นสูงหรือเปล่า หรือเป็นเพราะสหรัฐเห็นช่องโหว่ทางยุทธศาสตร์บางอย่างในภูมิภาคที่ไทยอุดเองไม่ได้ จนต้องรีบยื่นมือเข้ามาช่วย งานนี้ผมบอกเลยว่าทั้งสองอย่างครับ แต่น้ำหนักมันเทไปทางช่องโหว่ทางยุทธศาสตร์มากกว่า
ยังไงคะ
คือกองทัพไทยเราเนี่ยครับ งบประมาณปี สองห้าหกเก้า เราได้งบจัดซื้ออาวุธประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท ดูเหมือนเยอะนะครับ แต่ต้องเอาไปหารแบ่งกันทั้งทบ ทร ทอ แถมต้องเอาไปผ่อนจ่ายของเก่าอีกทำให้งบซ่อมบำรุงของไฮเทคอย่างสไตรเกอร์เนี่ยมันร่อยหรอจริงๆครับ แต่ประเด็นสำคัญกว่านั้นคือสหรัฐเขาไม่ได้ให้เงินเพราะสงสารที่เราถังแตก แต่เขาให้เพราะเขากลัวจีนครับ
อ๋อ คือกลัวจีนจะแผ่อิทธิพลเข้ามาแทรกแซงใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ สหรัฐเขามองไทยเป็นพันธมิตรหลักนอกนาโต้ การที่เขาเปลี่ยนจากขายมาเป็นให้เปล่าเนี่ยเป็นกลยุทธ์ซื้อใจเลย คือเขาเห็นว่าถ้าปล่อยให้ไทยดูแลชายแดนด้วยงบจำกัด แล้วเกิดเพลี่ยงพล้ำให้พวกกลุ่มทุนจีนสีเทา หรืออิทธิพลมืดจากเพื่อนบ้านที่จีนหนุนหลังอยู่เนี่ย มันจะกระทบความมั่นคงทั้งภูมิภาค สหรัฐเขาเลยต้องรีบเอาเงินมาอุดช่องโหว่ตรงนี้ เพื่อให้มั่นใจว่าไทยจะเป็นสมอเรือที่แข็งแกร่ง คอยกันท่าจีนไว้ ไม่ใช่เพราะเรารบไม่เป็น แต่เพราะภัยคุกคามมันใหญ่เกินกว่าที่ไทยจะรับมือคนเดียวไหวครับ
อ่า
แล้วถ้าถามว่างบประมาณที่เจาะจงลงไปที่การซ่อมบำรุงรถเกราะสไตรเกอร์เนี่ย ชี้ให้เห็นจุดอ่อนสำคัญว่าไทยมีความพร้อมแค่การซื้อ แต่ยังขาดองค์ความรู้และงบประมาณระยะยาว ในการดูแลรักษาเทคโนโลยีตะวันตก จนทำให้สหรัฐต้องเข้ามาอุ้ม เพื่อไม่ให้เขี้ยวนี้กลายเป็นแค่เศษเหล็กจริงไหมเนี่ยต้องยอมรับว่าจริงครับ คือรถเกราะสไตรเกอร์เนี่ยมันไม่ใช่รถถังตีนตะขาบแบบ เอ็ม หนึ่งหนึ่งสาม รุ่นปู่ที่เราซ่อมกันจนหลับตาทำได้นะครับ แต่รถเกราะสไตรเกอร์มันคือคอมพิวเตอร์ติดล้อแค่นั้นเลยครับ ระบบไฮดรอลิก ระบบอิเล็กทรอนิกส์มันซับซ้อนมาก ข้อมูลจากวงในระบุไว้ว่าช่างทหารเราขาดแคลนเครื่องมือพิเศษ และยังขาดทักษะในการวิเคราะห์อาการเสียของมันครับ
อ๋อ มีหน้าละคะ ถึงต้องมีข่าวว่าสหรัฐส่งผู้เชี่ยวชาญมาฝึกให้เราถึงที่เลย
ใช่ครับ ที่ผ่านมาเราเก่งแต่ขับครับ แต่พอเครื่องรวนหรือระบบส่งกำลังมีปัญหา เราไปต่อไม่ถูกเลย คือถ้าสหรัฐไม่เข้ามาช่วยตอนนี้ อีกไม่กี่ปีรถเกราะสไตรเกอร์เกือบร้อยคันที่เรามี ก็อาจจะจอดตายกลายเป็นเศษเหล็กราคาแพงจริง ๆ ก็ได้ เพราะงั้นเขาเลยต้องส่งทีมจาก Washington National Guard เข้ามาสอนวิธีถอดประกอบเครื่องยนต์ การจูนวาล์วการซ่อมปั๊มพวงมาลัยแบบจับมือทำเลยครับ เพื่อให้มั่นใจว่าเขี้ยวเล็บนี้จะยังคมกริบ
อ่าแล้วในมุมมองความมั่นคงเนี่ยค่ะการที่ทหารต้องใช้งบสหรัฐมาปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตามแนวชายแดนเนี่ยค่ะคือความรุนแรงเยอะจนเกินกว่างบประมาณปกติของไทยจะรับมือไหวเหรอคะ
โอ้โห ถูกต้องเลยครับ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่โจรธรรมดานะครับ แต่มันคืออุตสาหกรรมอาชญากรรมเลย ลองนึกภาพตามนะว่า รายได้ของแก๊งสแกมเมอร์ในกัมพูชาปีนึงเนี่ย ประมาณ หมื่น สองพันห้าร้อย ถึง หมื่นเก้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ หกถึงเจ็ด แสนล้านบาทเลย เงินมหาศาลขนาดนี้มันซื้อได้ทุกอย่าง ซื้ออาวุธ ซื้อคน ซื้ออิทธิพล จนมันกลายเป็นรัฐซ้อนรัฐไปแล้วครับ
อือหือ
คือลำพังตำรวจไซเบอร์หรือตมของเราสู้กับเงินทุนระดับนี้ไม่ไหวหรอกครับ มันเกินมือหน่วยงานปกติไปไกลมาก สหรัฐเองเขาก็โดนดูดเงินไปปีละเป็นหมื่นล้านดอลลาร์ เขาเลยมองว่านี่คือภัยคุกคามระดับโลก การที่เขาให้เงินเรามาปราบก็เพราะเขาต้องการใช้ไทยเป็นด่านหน้า ในการทำลายรังปลวกพวกนี้ เพราะถ้าไทยเอาไม่อยู่ สหรัฐก็เดือดร้อนด้วย มันคือสงครามไซเบอร์ไกลๆแล้วตอนนี้
อ่า ก็จริงนะคะ
แล้วการที่งบก้อนนี้เน้นเสริมศักยภาพการลาดตระเวนชายแดน ในช่วงที่สัมพันธ์ไทยกัมพูชามีประเด็นละเอียดอ่อน เป็นการเติมเต็มสิ่งที่กองทัพไทยขาดในเรื่องเทคโนโลยีการเฝ้าระวังสมัยใหม่ หรือเป็นนัยยะทางการเมืองที่สหรัฐต้องการหนุนหลังไทย เพื่อคานอำนาจในพื้นที่ทับซ้อนไหมเนี่ยครับ ผมบอกเลยว่าเป็นนัยยะทางการเมืองที่แสบมาก คือในทางเทคนิคเราก็ขาดจริงๆแหละครับ พวกกล้องตรวจจับความร้อนระยะไกล หรือโดรนลาดตระเวนที่ทันสมัย แต่ในทางการเมืองการที่สหรัฐให้เงินมาลาดตระเวนชายแดนตะวันออกเนี่ย มันเท่ากับเป็นการประกาศไกลๆว่าอเมริกาหนุนหลังไทยอยู่
อ่า
แล้วพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลหรือทางบกเนี่ยครับ มันมีผลประโยชน์มหาศาลเลย ทั้งน้ำมันทั้งก๊าซ ถ้าปล่อยให้เพื่อนบ้านที่จีนหนุนหลังเข้ามายึดครอง หรือสร้างอิทธิพล สหรัฐจะเสียประโยชน์ในอ่าวไทยทันที ดังนั้นการให้เงินมาเสริมรั้วบ้านเรา ก็เหมือนการบอกว่าเส้นนี้ห้ามข้าม และเป็นการคานอำนาจจีนในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกไม่ให้กลืนกินเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปทั้งหมดครับ
แล้วถ้ามองในแง่การพัฒนาขีดความสามารถเนี่ยค่ะ การฝึกร่วมและถ่ายทอดเทคโนโลยีจะเข้ามาช่วยอุดช่องโหว่ด้านไหนบ้างคะ ที่ทัพไทยยังตามลอกไม่ทัน และจำเป็นต้องพึ่งพาต้นแบบจากสหรัฐอยู่
เอ่ออย่างแรกเนี่ยครับ จุดที่เราตามไม่ทันและต้องเรียนด่วนๆ คือเรื่องปฏิบัติการหลายมิติครับ และที่กองทัพไทยเรายังขาดขีดความสามารถในการเชื่อมโยงข้อมูล จากดาวเทียมมาสู่หน่วยภาคพื้นดินแบบเรียลไทม์และการป้องกันการเจาะระบบสั่งการ ซึ่งในการฝึกรหัส Enduring Partners ปีล่าสุดเนี่ยสหรัฐเขามาสอนเรื่องนี้โดยเฉพาะเลย คือการรบที่ใช้คอมพิวเตอร์สั่งการยิงจรวดข้ามภูเขา หรือการใช้ข้อมูลจากอวกาศระบบพิกัดสแกมเมอร์ คือถ้าเราไม่เรียนรู้เรื่องนี้ เราจะเป็นทหารยุคโบราณทันทีครับ สู้ยังไงก็แพ้
คือยังไงสมัยนี้ก็ต้องใช้เทคโนโลยีล้ำๆเข้าช่วยจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ ส่วนเรื่องการรับเงินช่วยเหลือเนี่ย สามพันสองร้อย ล้านบาท แลกมาด้วยความคุ้มค่าทางยุทธศาสตร์ไหมเนี่ย ในระยะสั้นคุ้มครับ เพราะเราประหยัดงบไปได้เยอะ แถมได้ของดี แต่ถามว่าเป็นของร้อนไหม ร้อนเลยแหละครับ เพราะการรับเงินก้อนนี้เท่ากับเราเลือกข้างไปแล้วครึ่งตัว และเขมรเขาจะมองทันทีว่าเราเตรียมทำสงครามตัวแทน ซึ่งเขาจะระแวงเรามากขึ้น และอาจจะไปดึงลูกพี่เขามาถ่วงดุลบ้าง
อ่า
ทำให้ชายแดนเราจะตึงเครียดขึ้นไปอีก และอิสระในการตัดสินใจเราจะลดลงแน่นอน เพราะเวลาพี่กันเขาขออะไร เราจะปฏิเสธยากขึ้นครับ เงินฟรีไม่มีจริง เราต้องแลกด้วยความเสี่ยงที่สูงขึ้น แต่ว่านาทีนี้เพื่อความมั่นคง ผมว่ากองทัพเลือกแล้วว่าต้องแลกครับ ทีนี้มาต่อกันที่เรื่องการปิดด่านชายแดน หนึ่ง ปีบ้างครับ ถ้าถามว่าผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับกัมพูชาจะเจ็บหนักกว่าไหมเนี่ยครับ บอกเลยว่าหนักกว่าเดิมแน่นอน
อือหือ
เพราะจากข้อมูลตัวเลขการค้าชายแดนที่หายวูบไปเลยเนี่ย บอกว่าการค้าหายไปถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ถ้าปิดยาว หนึ่ง ปีเต็มๆ นักวิเคราะห์เศรษฐกิจคาดการณ์ว่า จี ดี พี ของกัมพูชาจะดิ่งลงประมาณ หนึ่งจุดศูนย์ ถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ฟังดูเหมือนน้อยนะครับ แต่สำหรับประเทศที่เศรษฐกิจเปราะบางแบบนั้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์นี่คือหายนะเลยนะครับ
แบบนี้แล้วจะล่มสลายภายในกี่เดือนคะ
คาดว่าสัญญาณหายนะจะเริ่มชัดเจนในเดือนที่ หก ครับ เพราะสายป่านเขาไม่ได้ยาวมาก เงินหมุนเวียนจะเริ่มขาดสภาพคล่องอย่างหนัก ธุรกิจ เอส เอ็ม อี จะเริ่มเจ๊งระนาว พอเข้าเดือนที่ เก้า ถึง สิบสอง นี่คือเข้าสู่ภาวะวิกฤตเต็มรูปแบบ เพราะเขาพึ่งพาการนำเข้าสินค้าจากเรามากเกินไป แล้วถ้าถามว่าการคุมเข้มยุทธภัณฑ์ที่ตัดวงจรทั้งสินค้าอุปโภค และท่อน้ำเลี้ยงแก๊งสแกมเมอร์ จะทำให้เม็ดเงินหมุนเวียนในกัมพูชาหายไปกี่หมื่นล้านบาท และปัจจัยนี้จะเร่งให้เกิดจุดแตกหักทางเศรษฐกิจเร็วขึ้นมาอยู่ที่เดือนที่เท่าไหร่เนี่ย บอกเลยว่าตัวเลขน่าตกใจมากครับ เพราะไอ้ธุรกิจสแกมเมอร์เนี่ยมีมูลค่าประมาณ สี่แสนถึงหกแสนล้านบาทต่อปี การที่เราไปตัดเน็ต ตัดสายเคเบิล ตัดซิมการ์ดเนี่ย มันทำให้รายได้ตรงนี้หายวูบไปทันทีเลยแหละครับ คาดว่าเม็ดเงินจะหายไปจากระบบเศรษฐกิจเขาไม่ต่ำกว่า สามแสนล้านบาท
โอ้โหสามแสนล้านเงินหายไปขนาดนี้ประเทศจะอยู่ยังไงคะ
อยู่ไม่ได้ครับ เงินก้อนนี้คือท่อน้ำเลี้ยงหลักของกลุ่มอิทธิพลและเศรษฐกิจใต้ดินที่ค้ำจุนรัฐบาลเขาอยู่ พอเงินหายจุดแตกหักทางเศรษฐกิจจะถูกเร่งให้เร็วขึ้นครับ จากเดิมที่อาจจะยื้อได้ หก เดือน จะร่นเข้ามาเหลือแค่ สามถึงสี่ เดือนเท่านั้นครับ พอไม่มีเงินจ่ายส่วย ไม่มีเงินจ้างกองกำลังคุ้มกัน ระบบมันจะพังทลายลงมาเหมือนโดมิโนเลย
ถ้ากัมพูชาขาดแคลนสินค้าไทยที่เป็นปัจจัยพื้นฐานต่อเนื่อง สิบสอง เดือนเนี่ยค่ะ จะทำให้อัตราเงินเฟ้อพุ่งสูงกี่เท่าตัวเหรอคะ
โอ้ เรื่องปากท้องนี่เรื่องใหญ่สุดเลย สินค้าไทยคือลมหายใจของเขา ทั้งน้ำมัน ขนม นมเนย ยันวัสดุก่อสร้าง ถ้าขาดแคลนยาว สิบสอง เดือน อัตราเงินเฟ้อจะพุ่งสูงขึ้นประมาณ สองถึงสาม เท่าตัวครับ หรือจากปกติ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์อาจจะกระโดดไปแตะ หกถึงเก้าเปอร์เซ็นต์หรือมากกว่านั้น ของจะแพงจนคนซื้อไม่ไหว และแน่นอนโอกาสที่จะเกิดจลาจลสูงมากจนรัฐบาลสั่นคลอน ผมให้ตัวเลขความน่าจะเป็นอยู่ที่ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย เพราะยิ่งถ้าผสมโรงกับแรงงานที่ตกงานจากฝั่งไทยกลับไปไม่มีข้าวกินอีกเกือบล้านคน มันคือระเบิดเวลาดีๆนี่เองครับ รัฐบาลเขาอาจจะอยู่ไม่ครบหนึ่งปีตามที่ไทยตั้งเป้าปิดด่านก็ได้
แล้วในกรณีเลวร้ายที่สุดเนี่ยค่ะ หากภาคการท่องเที่ยวและคาสิโนฝั่งเขมรซบเซาหนักจากการปิดด่าน ประเมินว่าทุนสำรองระหว่างประเทศของเขาจะร่อยหรอจนวิกฤตภายในกี่เดือนคะ
ภาคท่องเที่ยวและคาสิโนคือหัวใจสำคัญของเขาครับ ตอนนี้ทุนสำรองระหว่างประเทศเขามีอยู่ประมาณ หนึ่ง หมื่นแปดพัน ล้านดอลลาร์ หรือราวๆหกแสนล้านบาท ดูเหมือนเยอะ แต่ถ้าขาดรายได้จากท่องเที่ยวและสแกมเมอร์พร้อมกัน ทุนสำรองนี้จะถูกดึงมาใช้พยุงค่าเงินและนำเข้าพลังงานอย่างบ้าคลั่งเลยล่ะครับ
จะหมดภายในกี่เดือนคะ
คาดว่าจะร่อยหรอจนเข้าขั้นวิกฤต เหลือต่ำกว่าเกณฑ์นำเข้า สาม เดือน ภายใน แปดถึงสิบ เดือนครับ ส่วนโอกาสที่จะกลายเป็นรัฐล้มที่รัฐบาลคุมอะไรไม่ได้เลย เกิดมาเฟียครองเมืองเต็มรูปแบบ ผมประเมินไว้ที่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์เลย ซึ่งมันอาจจะไม่ล่มสลายทันทีครับ แต่จะกลายเป็นแดนสนธยาที่ไร้กฎหมายโดยสมบูรณ์ ซึ่งนั่นก็น่ากลัวสำหรับไทยเหมือนกันครับ
อ่า
แล้วถ้าถามว่าเปรียบเทียบสถิติย้อนหลัง การสูญเสียมูลค่าการค้าชายแดนตลอด หนึ่ง ปีเต็ม จะส่งผลกระทบต่อห่วงโซ่อุปทานของกัมพูชาคิดเป็นความเสียหายกี่เปอร์เซ็นต์ของระบบเศรษฐกิจรวม และคาดว่าจะเห็นภาพการล่มสลายของภาคธุรกิจ เริ่มทยอยปิดตัวลงอย่างชัดเจนในเดือนที่เท่าไหร่ของการปิดด่านเนี่ยครับ บอกเลยมูลค่าการค้าชายแดนไทยกัมพูชาปกติอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาทต่อปี การสูญเสียตรงนี้คิดเป็นความเสียหายประมาณ สิบสามถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของระบบเศรษฐกิจรวมของเขา เพราะเขาพึ่งพาวัตถุดิบจากเราไปผลิตต่อด้วยครับ
สุดท้ายแล้วธุรกิจเขาจะเริ่มเจ๊งกันตอนไหนคะ
คือจะภาพการล่มสลายจะเริ่มชัดเจนในเดือนที่ สาม ถึงเดือนที่ สี่ ครับ เพราะสต็อกวัตถุดิบจะหมดเกลี้ยง โรงงานแปรรูปเกษตร ก่อสร้าง หรือแม้แต่อุตสาหกรรมเสื้อผ้าที่ต้องใช้เคมีภัณฑ์จากไทย จะเริ่มหยุดรายการผลิตปลดคนงานและปิดตัวลง มันจะลามไปเรื่อยๆครับ เหมือนไฟลามทุ่ง ดังนั้นการที่ไทยปิด หนึ่ง ปีเนี่ยคือกะเอาให้ยอมจำนนด้วยพิษเศรษฐกิจจริงๆ ไม่ต้องยิงกระสุนสักนัด แค่ปิดด่าน กดไลค์และกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป สวัสดีครับ